สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมาพบกันต่อเป็นคลิปที่ 2 ของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ Mazda CX-3 นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเป็นล้อสี Hyper นะครับล้อสี Hyper นะปกติคุณจะเห็นล้อลายนี้ที่เป็นล้อสีออกดำเงา นะครับที่เป็นสีมาตรฐานตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับเหมือนสีครบรอบ 100 ปี Mazda นะครับก็คือเป็นสี Hyper นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อสีแท้นะครับจาก Mazda เลยนะครับใส่ CX-30 ได้ ใส่ Mazda ที่เป็น 5 รูมาตรฐานได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งในล้อยอดนิยมตลอดกาลนะครับของ Mazda ที่ในตระกูล 5 รู นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันเรามาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้ นะครับมีตา Mazda อยู่ นะครับโลโก้ Mazda ชัดเจน นะครับเป็นล้อขอบ18กว้าง7 offset 50 นะครับ นะครับสเปคผมให้ดูหมดเลย นะครับสังเกตอะไรไหมครับนี่ขนาดล้อขอบ18นะเขายังกว้างแค่ 7 นิ้วเองนะครับใช้งานกับรถ SUV นั่นหมายความว่าล้อกว้าง 7 นิ้วเนี่ยเพียงพอแล้วต่อการใช้งานนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ล้อหน้ากว้างเยอะๆหรอกเพราะว่ามันหนึ่งเลยมันเขาเรียกมันกินน้ำมัน นะครับมันทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยลดลง นะครับล้อยิ่งเล็กยิ่งไม่กินน้ำมันนะครับคุณไปดูได้พวกจักรยานปั่นทางไกลล้อเขาเล็กๆเลยนะครับถ้าล้อใหญ่เขาใช้แรงเยอะนะครับปั่นไม่ไหว นะครับหลักการเดียวกันนะครับแต่ล้อหน้ากว้างก็มีข้อดีคือมันเกาะถนนดีขึ้นนะครับแต่ล้อตัวนี้กว้าง7นิ้วนี่คือเพียงพอต่อการรับน้ำหนักรถทั้งคันแล้ว นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทั้งมาได้นะสินค้ามีพร้อมนะครับต่างจังหวัดจัดส่งให้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ